อ่ะโอเคครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบทดสอบวัดความสามารถโครงการปรีโอลิมปิกนะครับของม หนึ่ง ถึงม สี่ นะครับโรงเรียนมูลนิธิอาซิสถานจังหวัดปัตตานีนะครับครั้งที่แล้วจะจะมีการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งหลายวิชาด้วยกันที่เรามีสอบแต่วันนี้เราจะมาเฉลยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกันนะครับ มาลองดูข้อที่หนึ่งด้วยกัน ข้อที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้า x เท่ากับสามแล้ว square root ของหนึ่งบวกกับ เจ็ด x ลบ สอง x กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ มาลองดูนะครับ วิธีการทำข้อนี้ง่ายมากๆนะครับเขาบอกว่านี่คือโจทย์ให้มา ให้มาก็คือ x เท่ากับสาม สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ square root หนึ่งบวก เจ็ด x ลบ สอง x กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามฉะนั้นข้อนี้ง่ายๆเลยก็คือเอา x ไปแทนค่า x ของเราเป็นสามก็จะได้เป็น square root ของหนึ่งบวกเจ็ดคูณสามนะครับ ลบกับสองคูณสาม x กำลังสองอันนี้ข้อง่ายนะครับ ข้อที่หนึ่งลองดูนะครับ ถามว่าเจ็ดคูณสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งกลายเป็นยี่สิบสองนะครับแล้วก็ลองดูนะครับสามกำลังสองเดี๋ยวเขียนอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็คือยี่สิบสองลบนะครับสามกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเก้านั่นเองเก้าคูณสอง สิบแปดนะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็น square root ของสี่ถามว่ามีค่ากับเท่าไหร่ครับสองนั่นเอง ข้อนี้คำตอบก็คือกอไก่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยาก ลองดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองลองดูครับ สิ่งที่โจทย์บอกก็คืออะไรครับ x กำลังสามเท่ากับสองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา x กำลังสามเท่ากับสองสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ โจทย์ถามคือ แปด เอ็กซ์ มีค่า เท่ากับเท่าไหร่นะครับครูถามว่า แปด เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถปรับเป็น สอง ได้ไหมครับ ได้ก็คืออะไรครับ สองกำลัง สาม นั่นเองก็จะได้เป็น x x กับ x เหมือนเดิมนะครับ ถามว่า สอง ตัวนี้ครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ที่โจทย์ให้มา สอง เท่ากับ x กำลัง สาม ดังนั้นเราไปแทนค่าเลยครับก็จะได้เป็น สอง ตัวเนี้ยก็คืออะไรครับ x กำลัง สาม ทั้งหมด กำลัง สาม ของตัวเดิมนะครับ แล้วก็มี x อยู่ นะครับ ถามหน่อยว่า สมบัติของเลขยกกำลังครับ ถ้าเกิดว่ามีวงเล็บแบบนี้ก็คือเอากำลังตัวนี้ครับทั้งสองมา คูณกันได้เลยนะครับดังนั้นจะได้เป็นสามคูณสามก็จะได้เป็นเก้านั่นเอง นะครับแล้วก็มี x ตัวหลัง ถามว่าสมบัติของเลขยกกำลังเหมือนเดิมครับฐานเหมือนกันนะครับคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบคืออะไรครับคือ x กำลังสิบนั่นเอง นะครับข้อ ข้อข้อขอไข่ นะครับเห็นไหมครับข้อที่สองผ่านไปก็ไม่ได้ยาก นะครับลองดูข้อที่สามต่อนะครับ ข้อที่สามนะครับมาลองดูนะครับเขาบอกว่า ถ้า แปด เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับหกสิบสี่แล้ว สามกำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับบวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเลยนะครับวิธีการเหมือนเดิมเลยครับ สิ่งที่โจทย์ให้อะไรมาครับ ก็คือแปดกำลัง x บวกหนึ่งนะครับเท่ากับเท่าไหร่ หกสิบสี่ และสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ โจทย์ถามก็คือ สามกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม จากสิ่งที่โจทย์ ให้นะครับแสดงว่าเราข้อนี้ เราต้องหา x ออกมาก่อน นะครับจากที่โจทย์ให้ นะครับอันข้อนี้เราจะได้เป็นอะไรออกมาครับ แปด เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ เท่ากับ หกสิบสี่ทำให้มันเป็นฐานแปดได้ไหมครับได้ก็จะได้เป็นอะไรออกมาครับแปดกำลังสองนั่นเองก็จะได้เป็นหกสิบสี่ ดังนั้นตัวที่เราจะได้ครับ คืออะไร x บวกหนึ่ง เท่ากับ สองถูกไหมครับอัน x ตัวเดียวของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือสองลบหนึ่งนั่นเองย้ายไปดังนั้น x ตัวเดียวของเราเท่ากับ หนึ่งครับ เราได้ x เรียบร้อยแล้วไปแทนค่า นะครับเอา x ไปแทนค่าในนี้นะครับก็ จะได้เป็นอะไรออกมาครับ แทนค่า x เท่ากับหนึ่ง จะได้อะไรออกมาครับ ก็คือสาม กำลัง สองคูณหนึ่งนั่นเอง เพราะว่า x ของเราคือหนึ่งนะครับบวกกับ หนึ่ง นะครับครูถามว่าสองคูณหนึ่งมีค่าอะไรว่าอะไร ก็คือหนึ่งก็คือสอง ถูกไหมครับสองคูณหนึ่งเท่ากับสองบวกอีกหนึ่งก็กลายเป็นสามก็กลายเป็นสามกำลังสามนั่นเองนะครับดังนั้นสามกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับไม่ได้ยาก ข้อไหนล่ะครับยี่สิบเจ็ดก็คือ ขอไข่ นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเราผ่านไปแล้วสามข้อง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่า กำหนดให้ n ของเราเนี่ยครับมากกว่าหนึ่งร้อยแต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ จงหาว่ามี n กี่จำนวนซึ่ง square root n นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับมาดูครับข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับวิธีการทำครับเขาบอกว่า n ของเรามันอยู่ในช่วงของ หนึ่งระหว่างนะครับหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับให้เราหา square root n ออกมานะครับที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกเรามองทางเรามองกลับกลับกลับกันนะฮะกลับกันก็ให้เรามองที่ถ้าเกิดว่าจำนวนเต็มบวกของเราเนี่ยมายกกำลังสองมันก็จะได้เป็นค่า n ออกมา ถูกไหมครับมันก็จะได้เป็นค่า n ออกมาแล้วเรามาดูว่าจำนวนเต็มบวกของเราเนี่ยครับ มันอยู่ในช่วงของ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งเก้าเก้า หรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับไอ้ที่ของหนึ่งร้อยเนี่ยครับมันก็คืออะไรล่ะก็คือสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น สิบเอ็ดล่ะครับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองหลังจากสิบก็คือสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถามว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ มันอยู่ในช่วงของ ระหว่างหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไหมครับ อยู่ ถูกไหมครับแต่หนึ่งร้อยคือไม่ได้อยู่นะครับเพราะเราเราไม่ได้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ตรงนี้นะครับเราไม่ได้นับนะครับ อ่ะลองดูครับต่อไปเลขถัดไปคือเลขอะไรครับสิบสอง สิบสองกำลังสองมีค่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ถามล่างหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับมันอยู่ในช่วงของระหว่าง หนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไหมครับ ก็อยู่ นะครับ เห็นไหมเราได้แล้วสองตัวนะครับ ต่อไป เรามาดูสิบสามต่อ สิบสาม ครูถามว่าสิบสามกำลังสองครับ สิบสามกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย หกสิบเก้า ถูกไหมครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถามว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามันในช่วงนี้ไหมครับ ก็อยู่ นะครับดังนั้นสิบสามก็นับด้วย ต่อไปครับสิบสี่ต่อ ถามว่าสิบสี่กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เก้าสิบหก ใช่ไหมครับ อันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับถามว่ามันอยู่ในช่วงของ ระหว่างหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไหมครับ มันก็ยังอยู่ในช่วงของอันนี้อันข้อนี้ครับ ก็ยังนับอยู่ นะครับถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มันจะเกินแล้วใช่ไหมครับดังนั้นมันจะมีทั้งหมดกี่ตัวครับ สี่ตัว นะครับข้อนี้เราก็ตอบว่ากี่ตัวครับสี่ตัว คือข้อ ขอไข่ นั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็ไม่ได้ยาก สี่ข้อผ่านไปนะครับ อ่ะลองดูนะครับข้อที่ ห้า ถัดไปเลยนะครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ถ้า p บวก p บวก p สามตัวนะครับหารด้วย p คูณ p คูณ p สามตัวนะครับเท่ากับสิบสอง เมื่อ p ไม่เท่ากับศูนย์แน่ๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า p ของเราเนี่ยเท่ากับศูนย์ นะครับ p มากกว่าศูนย์นะครับถ้าเกิดว่า p ของเราเท่ากับศูนย์เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหาค่าไม่ได้นะครับดังนั้น p ของเราก็เลยกำหนดออกมาก็คือว่า มากกว่าศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วค่าของ p บวกกับหนึ่งส่วน p ครับมีค่าเท่ากับ ข้อใดต่อไปนี้นะครับอ่ะลองดูครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ อ่ะวิธีการทำให้อะไรมาครับ โจทย์ให้คือ p บวก p บวก p สามตัว หารด้วย p คูณ p คูณ p เท่ากับสิบสอง นะครับงั้นเราหา p ออกมาก่อนนะครับข้อนี้ p ของเราเนี่ยครับเห็นไหมตัวข้างบนเนี่ยมันเป็น p บวกกันสามตัวเราจะได้เป็นอะไรออกมาครับก็คือ สาม พี นั่นเอง ถูกไหมครับ ตัวข้างล่างครับ p คูณกันสามตัว การที่มันคูณกันสามตัวมันก็คืออะไรครับมันก็คือ p กำลังสามนั่นเอง ถูกไหมครับอ่าโอเคงั้นเราจะได้เป็น p ออกมาแล้วนะครับอันนี้ p มี มี p หนึ่งตัวอยู่ข้างบน ตัวล่างครับมันคือ p สามตัวด้วยกันอันเราตัดไปตัวหนึ่งครับ ตัดไปตัวหนึ่งอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ p กำลังสอง นะครับดังนั้นเราจะได้เป็นอะไรออกมาครับก็คืออลองดูนะครับตัวที่เราจะได้ก็คือตัวบน p หมดแล้วก็เหลืออะไรครับสามตัวเดียว ส่วนด้วย p กำลังสองเท่ากับ สิบสอง ถูกไหมครับอันเราจะได้เป็น p กำลังสองครับ เท่ากับสามส่วนด้วยสิบสองถูกไหมเราย้ายไปย้ายมานะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมา ถามว่ามันตัดได้ไหมครับได้สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองนั้น p กำลังสองของเราครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่นั่นเองหรือ p ตัวเดียวของเราครับ มันก็คือ square root ของ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ แต่อย่าลืมครับมันคือ p กำลังสองนั้น p ของเรามันจะมีค่า สอง ตัวคือค่าบวกกับค่าลบ นั่นเองนะครับนะ อ่ะโอเคอัน p ตัวเดียวง่ายๆครับของเราคืออะไรครับ ก็คือบวกลบอะไรครับ หนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับแต่โจทย์บอกอะไรครับ p ของเรามากกว่าศูนย์ ใช่ไหมครับ p ของเรามากกว่าศูนย์นะครับดังนั้นเราเลือกอะไรครับ จาก p ของเราเนี่ยครับ มากกว่าศูนย์อันเราจะได้เป็น p ของเราเป็นไงครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองเฉยๆ นะครับอ่ะโอเค มาสู่ขั้นตอนของการ หาแล้วนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ p บวกหนึ่งส่วน p ใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เรารู้แล้วเมื่อกี้ว่า p ของเราเท่ากับ หนึ่งส่วนสองอันนี้คือตัวที่เราได้เมื่อกี้ นะครับตัวที่เราได้จากข้างล่างเมื่อกี้ อ่ะโอเคก็มาแทนค่าครับ เวลาแทนค่าครับเป็นไงก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง บวกกับ หนึ่งโอ้ยขออภัยครับ อ่ะโอเคลองดูนะครับนะเอาใหม่ อ่ะ ส่วนด้วย หนึ่งส่วนสองเพราะ p ของเราคือหนึ่งส่วนสอง ส่วนนะครับซ้อนกันสามารถตีลังกาขึ้นไปข้างบนได้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับสองส่วนหนึ่งนั่นเอง นะครับการบวกเศษส่วนจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันมันก็จะกลายเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสองบวกกับ อะไรครับสี่ส่วน สองนะครับอันจะได้เป็นอะไรออกมาครับ ก็เหมือนกันละเอาตัวบนมาบวกกันก็จะกลายเป็น ห้า ส่วนสอง อันนี้คือคำตอบเลย คำตอบของเราคือ ข้อคอควายนะครับคือห้าส่วนสองนั่นเอง นะครับเดี๋ยวข้อที่หกเรามาดูคลิปต่อไป นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปที่สองก็คือเฉลยตั้งแต่ข้อที่หกถึงข้อที่สิบต่อนะครับนะโอเคติดตามต่อไปนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เหี้ยเดี๋ยวกูต้องลงเช็คบ้างแล้ว